นี่คือแบรนด์รถยนต์ที่เก่าแก่ที่สุดในโลก และนี่คือแบรนด์รถยนต์ที่เข้ามาในประเทศไทยเป็นแบรนด์แรก ด้วย branding ด้วยประสิทธิภาพด้วยความหรูหรา Benz เลยกลายเป็นหนึ่งในรถยนต์ในฝันของใครหลายๆคน แต่ถึงแม้ว่า Benz จะเป็นแบรนด์ที่เก่าแก่ แต่วันนี้เขามาพร้อมกับมาตรฐานใหม่
พบอนาคตของการซื้อรถยนต์
ที่มาตรฐานรวมเป็นหนึ่ง
สต็อก ราคา
และข้อเสนอพิเศษ
นี่คือโมเดลธุรกิจใหม่ล่าสุดจาก Benz ที่เขาเรียกว่า Retail of the Future ก็คือ Benz จะลงมาทำทุกอย่างเลย ตั้งแต่ตั้งราคา สต็อกสินค้า กำหนดคุณภาพบริการ ไปจนถึงโปรโมชั่น ให้อยู่ในมาตรฐานเดียวกันทั่วประเทศ แล้วจริงๆเนี่ยเขาเริ่มต้นมาตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาแล้ว ว่าแต่ว่าโมเดลธุรกิจนี้เนี่ยมันจะกระทบใครบ้าง คนที่ซื้อ Benz ต้องปรับตัวยังไง ดีลเลอร์จะอยู่ยังไง รวมไปถึงยานแม่อย่าง Benz ประเทศไทยจะได้รับประโยชน์หรือว่าเจอความท้าทายอะไร ผมบอยธงชัยเล่าให้ฟังใน DEEPDIVE ขุดโลกธุรกิจให้ลึกกว่าที่เห็น เวลาเราพูดถึง Benz ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงรถยนต์ที่มีความหรูหรา พรีเมียม ปลอดภัย สำหรับบางคนเนี่ย Benz เป็นมากกว่ารถยนต์ เพราะว่าเป็นทั้งความฝัน เป็นทั้งความสำเร็จ แต่ทีนี้ก่อนจะเข้าไปสู่เรื่องของ business model ใหม่เนี่ย เราพาไปย้อนดูกันก่อนดีไหมว่าแต่ก่อนนะเราซื้อ Benz กันยังไง เอาง่ายๆเลย สมมุติว่าเราจะซื้อ Benz สักคันหนึ่ง เราก็อาจจะต้องเริ่มต้นจากการไปที่โชว์รูม ไปเจอกับดีลเลอร์เจ้าต่างๆ ว่าเขามีรถรุ่นที่เราสนใจหรือว่าเล็งไว้หรือเปล่า เราก็เข้าไปตรวจสอบกับดีลเลอร์ว่า อืม ดีลเลอร์เจ้าไหนให้ราคาที่ดีกว่ากัน เราก็ไปเจ้านั้น บางทีอาจจะต้องวนไปดูในหลายๆโชว์รูม ลูกค้าโดยเฉพาะถ้าอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยก็ต้องแหมเข้ามาในกรุงเทพเพื่อมาดูราคา เพราะว่าส่วนใหญ่โชว์รูมในกรุงเทพเนี่ยราคาจะดีกว่าต่างจังหวัด ส่วนฝั่งดีลเลอร์เองเนี่ยในอดีตก็ต้องรับมือกับปัญหาหลายอย่าง รู้หรือเปล่าว่าดีลเลอร์ของ Benz ในสมัยก่อนเนี่ยเขาใช้วิธีการซื้อขาด เพราะว่าทางบริษัทแม่เขาขายขาดมาให้ดีลเลอร์ก็เลยต้องซื้อรถไปสต็อกเอาไว้ แล้วถ้าขายไม่หมดดีลเลอร์ก็จะต้องแบกรับค่าใช้จ่าย แล้วก็แบกรับการขาดทุนตรงนั้นเอง นี่ยังไม่รวมค่าดอกเบี้ยหรือว่าค่าใช้จ่ายอื่นๆอีก เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อต้องการที่จะแก้ปัญหาที่เราว่ามาเมื่อกี้นี้ Benz ประเทศไทยเขาเลยประกาศเปลี่ยน business model ใหม่หมดเลย เขาเรียกสิ่งใหม่นี้ว่า Retail of the Future เป็นการรวมศูนย์ทุกอย่างของ Benz ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของราคา สต็อก โปรโมชั่น ระบบการจ่ายเงิน ให้กลายเป็นมาตรฐานเดียวกันหมดเลย พูดง่ายๆก็คือหลังจากนี้ต่อไปถ้าเราซื้อ Benz หนึ่งคันเนี่ยไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนโชว์รูมไหน เราก็จะได้ราคาเดียวกันทั้งประเทศเลย แต่โอเค เดี๋ยวนะ เราซื้อ Benz ในราคาเดียวกันทั้งประเทศ get เข้าใจ แต่ประเด็นก็คือว่าเราจะมั่นใจได้ยังไงว่าการซื้อ Benz ของเราในอนาคตจะยังมีโปรโมชั่นอยู่ไหม หรือมากกว่านั้น ถ้ามีดีลเลอร์สักเจ้าหนึ่งเขารู้สึกว่าอาจจะหักลดค่าคอมมิชชั่นตัวเองมาทำเป็นดีลลับเนี่ยเขายังทำได้อยู่ไหม หรือแม้กระทั่งว่าการบริการหลังการขายยังจะดีเหมือนเดิมหรือเปล่า โอเค เราไล่ตอบคำถามไปทีละข้อเลย เรื่องแรกกันก่อน โปรโมชั่นยังมีไหม ถ้าเราซื้อรถ Benz ราคาเดียวกันได้ทั้งประเทศ คำตอบก็คือมี และจะเป็นมีแบบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันด้วย ลองดูตัวอย่างนี้ก็ได้ ล่าสุดเนี่ย Benz รุ่นที่ลดราคาเยอะที่สุดก็คือ E-Class เขาลดไป แปดแสนสามหมื่น บาท จากราคาเต็ม สาม ล้านปลายๆ สี่ ล้านต้นๆ แล้วการลดราคาครั้งนี้เนี่ยเป็นการลดราคาภายใต้โมเดลธุรกิจใหม่ด้วย นั่นก็หมายความว่าเขาลดราคาพร้อมกันทั้งประเทศ ส่วนเรื่องของโปรโมชั่นอย่าง leasing ของ Benz เขาก็มีการทำ Mercedes-Benz Mobility เขาจัดแคมเปญแจกรถ C-Class แล้วก็ทองคำ สามสิบ บาทในช่วงมอเตอร์โชว์ รวมถึง partner ก็สามารถจัดแคมเปญเสริมขึ้นมาได้ เพื่อจูงใจให้ลูกค้าเลือก financial option กับบริษัทนั้นๆ โดยลูกค้าก็จะได้รับสิทธิประโยชน์เพิ่มเติมที่นอกเหนือจาก Mercedes-Benz Thailand ด้วย ส่วนอีกข้อหนึ่งใครที่เคยซื้อ Benz ก็น่าจะคุ้นกับคำว่าดีลลับหรือว่าราคาแนะนำแต่ถ้าอยู่ภายใต้ business model ใหม่เนี่ยสิ่งเหล่านี้จะหายไปเลย เพราะว่าหลังจากนี้เนี่ยลูกค้าจะได้รับราคาที่เป็น standard เดียวกันทั้งหมด เพราะว่าหนึ่งใน core หลักของโมเดลนี้เนี่ยคือเรื่องความโปร่งใส Benz ประเทศไทยเขาบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มากๆ โดยเขาจะตรวจสอบอย่างจริงจังเพื่อทำให้ลูกค้าทุกคนได้รับความเท่าเทียมกัน โอเค ราคาเดียวกันรู้แล้ว โปรโมชั่นยังมี แล้วสิ่งที่จะไม่มีก็คือดีลลับ แต่คำถามก็คือว่าแล้วบริการหลังการขายหลังจากนี้เนี่ยยังจะมีอยู่ไหมคำตอบก็คือยังมีแน่นอน และที่สำคัญโมเดลนี้เนี่ยมันจะไปช่วยยกระดับการบริการหลังการขายทำให้ลูกค้าทุกคนได้รับความ luxury อย่างแท้จริง เพราะว่าอะไร เพราะว่าเมื่อทุกอย่างเนี่ยมันอยู่บน same standard ดีลเลอร์ก็ไม่ต้องไปแข่งกันเรื่องของการตัดราคาแข่งกันแล้ว เขาก็จะกลับมาโฟกัสที่การแข่งขันด้านการบริการ ทั้งก่อนการขายหลังการขาย เพื่อทำให้ลูกค้าพึงพอใจมากที่สุด คือโมเดลแบบนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นโมเดลที่ไม่ค่อยคุ้นเคยสักเท่าไหร่กับการซื้อขายของกัน แต่ต้องบอกว่าที่ Benz ประเทศไทยเขาทำแบบนี้เนี่ยเพราะเขาเชื่อมั่นสองเรื่องคือความโปร่งใสกับมาตรฐานในการขาย แล้วเอาเข้าจริงๆ เราเห็นโมเดลนี้จากหลายอุตสาหกรรมไม่ใช่แค่ยานยนต์อย่างเดียว โมเดลแบบนี้ในทางธุรกิจเนี่ยเขาเรียกกันว่า ดี ที ซี หรือว่า Direct to Consumer เรายกตัวอย่างอุตสาหกรรมภาพยนตร์ก็ได้ ที่บรรดาแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งเนี่ยเขาหันมาทำภาพยนตร์แล้วก็ซีรีส์ของตัวเอง เพื่อควบคุมต้นทุน ควบคุมการผลิต แล้วก็มีข้อมูลของผู้ชมมากยิ่งขึ้น เลยทำให้เขาสามารถที่จะผลิตหนังดีๆ สินค้าดีๆ หรืออย่างในกรณีของ Benz เนี่ยก็จะสามารถผลิตรถยนต์ที่ตอบโจทย์ลูกค้าได้มากขึ้น ก็คือ win ทุกฝ่ายเลย และก็ต้องบอกว่าประเทศไทยเนี่ยก็ไม่ใช่ประเทศแรกที่เอาโมเดลนี้เข้ามาใช้ ประเทศไทยนี่เป็นประเทศที่ สิบเอ็ด ของโลกแล้ว ก่อนหน้านี้เนี่ย Mercedes-Benz เขาเอา business model ใหม่ ไปใช้ในประเทศอย่างแคนาดา เยอรมนี อินเดีย แล้วก่อนหน้าที่จะมาประเทศไทยเนี่ยเขาไปที่มาเลเซียมาก่อนเป็นประเทศที่ สิบ แล้วก็ประสบความสำเร็จทุกประเทศเลย แล้วจริงๆแล้วเนี่ยคุณมาตินที่เป็นหัวเรือใหญ่ของ Benz ประเทศไทย ก็คือคนที่นำโมเดล Retail of the Future เนี่ยไปเปิดตัวที่อินเดีย แล้วก็ปฏิวัติการขายรถยนต์ในอินเดียมาแล้ว มั่นใจได้
Hey, come, come, come to my dealership. Arey, come, no. Good cars I have. Come. We'd love for you to visit our showroom.
แต่ทีนี้เล่ามาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยเราลองดูหน่อยไหมว่า business model ใหม่ที่เขาเริ่มต้นใช้ตั้งแต่ต้นปี สองพันยี่สิบสี่ มาเนี่ยมันมัน work หรือเปล่า ดูที่ภาพนี้ นี่คือยอดจองรถในงานมอเตอร์โชว์ปี สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเราดูจากยอดขายทั้งหมดเราจะเห็นเลยว่าในกลุ่มรถ Luxury Benz คืออันดับหนึ่ง เพราะว่ามียอดจองจากมอเตอร์โชว์ไปถึง หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสอง คัน ก็แสดงให้เราเห็นเลยว่าโมเดลธุรกิจใหม่นี้เนี่ยได้รับเสียงตอบรับที่ดีจากลูกค้าในประเทศไทย โอเค งั้นขอสรุปอีกทีว่าโมเดลธุรกิจใหม่ที่เรียกว่า Retail of the Future เนี่ยใครจะได้อะไรบ้าง เริ่มต้นฝั่งแรกก่อน ลูกค้า ลูกค้า Benz หลังจากนี้เนี่ยจะไม่ต้องไปเช็คราคาหลาย ๆ โชว์รูมให้ปวดหัวอีกต่อไป เพราะว่าซื้อที่ไหนก็ราคาเดียวกัน แถมมีโปรโมชั่น มีมาตรฐาน มีของแถม มีบริการหลังการขายเหมือนเดิมเลย ส่วนฝั่งต่อไปคือดีลเลอร์ที่แต่ก่อนในอดีตต้องไปเอารถมาสต็อกทีละหลายสิบหลายร้อยคัน ก็ไม่ต้องเสียเงินค่าดอกเบี้ยอีกต่อไป เพราะว่า Benz เขาหันมาใช้การสต็อกกลาง ที่สำคัญคือดีลเลอร์จะเข้าสู่ยุคใหม่ เพราะว่าไม่ต้องแข่งขันกันตัดราคาอีกต่อไปแล้ว แต่ไปสู้ที่บริการหลังการขายหรือว่าสู้กันที่ service แทน และในส่วนสุดท้าย Benz ประเทศไทยจะได้อะไรคำตอบก็คือ Benz จะได้ดูแลเรื่องระบบการเงิน ได้เก็บ Data ลูกค้าอย่างเป็นระบบ เพื่อนำไปพัฒนาสินค้าให้ตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าต่อไป
พบอนาคตของการซื้อรถยนต์
ที่มาตรฐานรวมเป็นหนึ่ง
สต็อก ราคา
และข้อเสนอพิเศษ
รวมศูนย์เป็นมาตรฐานใหม่ ให้คุณเป็นเจ้าของ Mercedes-Benz ได้
ไม่ว่ากับใคร
ที่ไหน
หรือเมื่อไหร่
คุณจะได้ราคา
ที่พิเศษ
เท่ากัน
ข้อเสนอพิเศษ
ที่ใช่
เหมือนกัน
และไม่
พลาด
คันที่คุณชอบ
วันนี้ Mercedes-Benz ทุกที่ ราคาเดียว สต็อกเดียว มาตรฐานรวมศูนย์ ให้ความยุ่งยากเป็นศูนย์